ครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะ วันนี้มันอยู่กันที่คอนเทนต์ของเกม CABAL Ultimate Combo มาเปิดกาชาอีกแล้วเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 8 เดือน 8 จริงๆ ผมไม่ได้อัดวันที่ 8 หรอก แต่มันมีโปรโมชั่น 8 เดือน 8 มาเปิดกาชาสักหน่อยนะครับ ตามสไตล์ของช่องเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม
สำหรับใครที่อยากจะเติม CABAL Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม CABAL Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ CABAL เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม CABAL Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น MVP นะครับเพราะ MVP เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบ3 เท่าเลยนะครับซึ่งตัว MVP เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับก่อนอื่นเรามาดูตัวโปรโมชั่น 8 เดือน 8 กันก่อนเนาะนะครับซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับมันมีหลายอย่างนะที่เอามาขายนะครับถ้าแบบใครสนใจก็เติมผ่าน Pay to Win แล้วก็กรอกโค้ด ZRCX ได้นะโดยตัวแพ็กเกจที่เขามาขายนะก็จะมีทั้งตัวแบบ ทหารนะหยวนกับอาริโอเนลนะครับลีดี้นะครับตัวสเกลนะครับแล้วก็พวก ถั่วนะครับต่างๆนะครับก็มีอยู่เป็นแบบเป็นแพ็คนะแต่ว่าไฮไลท์ที่ผมอยากได้จริงๆก็คือตัวนี้นะครับ Bike Epic Converter นะครับอ๋อไม่ใช่อยู่ข้างล่างด้วยนะครับคนละอันคนละอันแต่ว่านี่ก็คือตัวเจาะมอไซค์นะครับก็มีแล้วก็รีเซ็ตก็มี แต่ที่ผมอยากได้คือนี้นะครับ Bike Epic Random นะครับมันจะมีอยู่ 2 เซต เซตแรกเนี่ย890 Wallet Point นะครับอีกเซตหนึ่งเนี่ย1,990 ซึ่งผมเท่าที่ดูนะด้วยสายตาเนี่ยมันของเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าไอ้เจ้าตัว 890 อ่ะ
มันถูกกว่าแต่ว่ามันจำกัดการซื้ออยู่ที่50ครั้งนะครับแต่อันเนี้ยมันซื้อได้ไม่จำกัดนะครับไอตัวเวอร์ชัน2เนี่ยแต่ของน่าจะเหมือนกันนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเอ้ยแต่ว่าเท่าที่ดูดีมันมีอีกนิดนึงก็คือเวอร์ชัน2ไอเวอร์ชันแรกอะครับที่เป็น V1 อะมันมี Byte Converter Level 2แทรกมาด้วยนะครับแต่อันนี้ไม่มีเห็นปะเนี่ยไอตัว Level 2เนี่ยอันเนี้ยไม่มีในแพ็ค V2 เลยนะครับก็ของตัวแพ็ค V2 ก็จะดีกว่านะครับแต่ว่าข้างบนก็จะถูกกว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเปิดกันประมาณ 5,000 บาทนะครับแต่ว่าผมจะเปิดเป็นแพ็คตัวนี้นะตัว V1 นะครับเพราะว่าของมันก็กาวแหละมันมี V2 เลเวล2เข้ามาด้วยแต่มันถูกกว่าไงก็จะเปิดได้2เท่าอะไรเงี้ยจำนวนชิ้นก็จะเยอะกว่านะครับ แล้วก็มีตัว Crest นะ Crest of Sky Epic นะครับเข้ามาขายด้วยนะครับ8เดือน8แต่ว่าอันนี้ผมน่าจะไม่ได้ซื้อนะแต่ว่าไม่แน่เดี๋ยวถ้า point เหลืออาจจะมาสุ่มดูปะ ก่อนอื่นเลยนะครับเราไปดูหน้าร้านค้ากันเดี๋ยวมาดูกันว่า 5,000 บาทเนี่ยคุ้มไหมนะครับตัวเนี่ย Crest of Sky ก็จะเป็นตัวนี้เนาะนะครับอันนี้ก็จะสุ่มเหมือนกันแล้วก็ได้รับตัว Epic Reset เหมือนกันนะครับแล้วก็สุ่มตัวนี้ด้วยนะครับจริงๆซื้อได้ทั้งคู่นะหมายถึงว่าแบบถ้าเราแบบอยากจะทำส่วนไหนก็ซื้ออันนั้นแต่ว่าผมจะซื้อใบสุ่มมอไซค์ก่อนเนี่ย <coughs> ปะ50 กล่องนะครับ กดกันไปเลยยาวๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันอีกทีนึงเนาะว่าคุ้มไหมเพราะว่าผมไม่ได้เช็คราคาไอเทมเลยนะรู้แค่ว่าช่วงนี้ M ราคาขึ้นนะครับยังไม่ได้เช็คราคาของยังไม่รู้เลยว่าอันไหนน่าซื้ออันไหนคุ้มไม่คุ้มมา ขอเลเวล3เลเวล4เพนเน crit damage crit rate พวกนั้นนะครับ3 2 1มาลูกพ่อ โบะ โหลดนิดนึงพึ่ง มีเวล4แต่ accuracy ไม่ค่อยคุ้มนะครับเวล4เห็นขาวๆเนี่ยเป็นเวล4อยู่นะ amp resist นะครับ resist crit rate HP amp resist โอ้โห attack resist rate เหมือนจะครึ่งบนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ amp resist resist amp โอเคเลเวล2มี all amp แต่แบบเลเวล2น่าจะไม่แพง นะครับ ปึ๊บ <coughs> กัน rate attack โอ้โห crit damage เวล2 amp เวล2 amp เวล2นะครับแล้วก็อันนี้ HP accuracy โอ้แต่ crit damage เวล2 crit damage มาอีกแล้วแต่ว่าเป็น blue คือมอไซค์ blue crit damage เนี่ย คือถ้าเป็น crit damage ส่วนมอไซค์ blue ผมว่าไม่น่าจะแพงเท่าไหร่นะครับโอเคอุ้ย amp resist attack attack นะครับแล้วก็ resist เวล4ก็เป็น attack อุ้ยเมื่อกี้ไหลไหลแป๊บนึงอยู่ไหนนี่ attack เวล4นะครับ HP อันนี้ amp resist crit damage โอ้โหส่วนมากเป็น resist ว่ะ ถ้าเป็น attack เพียวๆอ่ะส่วนมากอันนี้มีเวล3เป็น attack นะครับเป็น amp มาอันนึง attack โอ้โหไม่มีเวล4ที่สวยๆเลยอ่ะ อันนี้ crit damage เวล3โอเค critical rate critical rate เหมือนจะไม่ค่อยแพงนะตอนนี้โอเคอุ้ยหมดแล้ว นะครับอันนี้หมดแล้วนะครับ50กล่องแป๊บไงแป๊บเดียว ไวไหม เรา อีกสักนิดไหมคือถ้าไปตัว random ที่เป็น random ธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีเลเวล2เข้ามาเลเวล2ก็จะไม่มีแล้วก็จะมีเลเวล3เข้ามาให้ลุ้นเยอะหน่อยแต่ว่าที่เหลือผมไปลุ้นตรงนี้ดีกว่า นี่ผมไปตัว Crest of Sky นี่ดีกว่านะครับ <coughs> 10เท่าไหร่15ได้ไหมสัก15อันมา ปึ๊บ3 2 1โป๊ะ Attack up Ignore damage HP Add damage Attack โอ้โห Add damage เกลือล้วนเลยว่ะ Damage Reduce ปะเดี๋ยวไปดูกันว่าประมาณ 6,000 บาทที่เราเสียไปวันนี้จะได้อะไรคืนมาบ้าง เดี๋ยวตัดภาพไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ได้มาเมื่อกี้มีอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็คือของมันก็ไม่ได้เยอะมากแหละ มันก็ประมาณเท่าที่เปิดนั่นแหละ 50-60 ชิ้น แต่แบบ เหมือนของแรงจะไม่ค่อยมีนะ ผมต้องนั่งดูแล้วแบบมันค่อนข้างจะเกลือแบบ เกลือจริงเลยอะนะครับ ค่อนข้างจะเกลือเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับหมายถึงว่าตัวราคาเบ็ดเสร็จแล้วนะ ครับปะทีละชิ้นเลยนะครับ อันนี้ ignore damage โอ้โห 40M ไม่รู้จะออกไหมด้วย นะครับแต่ขอบวกไปก่อนนะครับ 40M ยังไม่วางขายแล้วกันนะมันถูกเกิน อันนี้ 40อันนี้ add damage โอ้โห อันนี้ไม่บวกนะครับ ถูกเกิน attack เอ้ย โอเค อันนี้โอเคเลยนะครับ 260 นะ เฮ้ย ผมไม่คิดว่ามันจะ 100M นะอ่ะ 260M นะครับ เหมือนแพ็คปีกจะดูคุ้มกว่ามอไซค์นะ Defense ก็อีก 40M ซึ่งก็ไม่รู้จะออกไหม แต่ขอบวกไปแล้วกันเป็นพิธีแต่ยังไม่วางขายนะ แล้วก็ HP อันนี้ก็ไม่บวกนะครับ อ่ะ ปีกเราขายได้แค่อันเดียวแต่แบบที่แบบราคาแพงๆ ที่เหลือก็บวกราคาไปนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้เยอะ มาตัวเลเวล4แล้วกันนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ เลเวล4มอไซค์อันนี้ 25M เหมือนจะได้บวกไปสัก 50 นะครับ แต่ผมยังไม่วางขายนะ แล้วก็ในส่วนของถัดไปก็เป็น accuracy เอ้ย accuracy มันได้ 30 เลยเหรอ อาจจะผมตีไป 15 แล้วกันนะครับ 2 อันก็ 30 ถ้าออกกันนะ accuracy มันแพงเพราะอะไรวะ attack โอ้โห attack 2M HP 35 น่าจะไม่ออกนะครับ อันนี้ level 3 นะครับ resist crit rate ไอ้ resist skill amp นะครับ น่าจะขายไม่ออกนะ 8M ก็ไว้ก่อน ถัดไปกันคินะครับ อันนี้ก็น่าจะขายไม่ออกเหมือนกันนะครับ กัน rate กัน rate นี่ขายได้แต่น่าจะออกช้า อ่ะบวกไปสัก 30 พอหอมปากหอมคอ นะครับ แล้วก็เมื่อกี้บวกกัน rate ไปแล้วเนาะ บวกกัน rate ไปแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บกันคีกัน rate แล้วก็ attack นะครับ โอ้โห 6M crit damage level 3เนี่ยผมเคยขายไป 200-300นะ มาดูกันวันนี้ราคาเท่าไหร่ โป๊ะอุ้ย ก็ยัง 300 อยู่นะครับ ก็ยัง 300M อยู่ อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะยัง 300M อยู่นะ นี้ 300M นะครับ Critical rate ปัจจุบัน 150 นะครับ ก็ดีเฮ้ย อันนี้ดูดีเลย อันนี้ดูดีนะครับ 150M แต่ไม่รู้ออกหรือเปล่านะ เออไม่รู้ว่าจะขายออกไหมนะครับ ต้องดูอีกทีหนึ่งอันนี้ amp เฮ้ย amp ก็ 170 เลยเหรอ เฮ้ย ดูดีนะเนี่ย บวก 150M ไปกลมๆนะครับ เฮ้ย มีของเก่าด้วยว่ะ Attack อันนี้ของเก่านะครับHP น่าจะไม่ออกนะ HP ปึ๊บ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 มีของเก่าอยู่อันนี้กัน amp เวล2ไม่ออก การ amp อันนี้เข้าสู่เวล2แล้วนะครับ การคีเวล2 45 อันนี้ผมว่าน่าจะไม่ออกเหมือนกัน การ rate เวล2 attack เวล2โหราคาถูกอย่างขี้เลยนะครับอุ้ยขออภัย crit damage เวล2มาปุ๊บนี่คือ crit damage เวล2นะเนี่ย ไปอีก 40M นะครับ 40M อ่ะเอา charm ออกมากัน เฮ้ยมีแววเจ๊งว่ะ amp เวล2เกลือนะครับ amp เวล2ก็ขายไม่ได้ HP เฮ้ยหมดแล้วนะครับ โอ้โหนี่คือหมดแล้วจริงนะนี่อันนี้คือไม่เหลือแล้วนะครับก็ถ้าเอาในเซตนี้นะครับเนี่ยในเซตนี้นะทั้งหมดที่เราเปิดมาเนี่ย โอ้โห จริงๆต้องใช้คำว่าค่อนข้างเกลือหนักเพราะว่า ผมขายได้รวมๆอยู่ที่ 1,100M เองครับ 1,100M ซึ่ง 1,100 คูณ 1.8 ตอนนี้มันเท่ากับประมาณ 2,000 บาทนะครับ ซึ่ง 2,000 บาทเนี่ยถ้าเราเอาไปซื้อ forge gem เนี่ยแล้วขาย gem ตรงๆเลยเนี่ยเหมือนจะได้ 3,000 อยู่นะ ซึ่งยังไงก็ขาดทุนนะครับมองมุมไหนก็ขาดทุนเพราะว่าหมายถึงว่าแบบเราลงทุนไป 5-6,000 อะแต่เราขายคืนได้แค่ 2,000 อย่างเงี้ยเต็มที่เลยผมให้ 3,000 ขายทั้งหมดอะที่เปิดได้ ก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะครับอันนี้คือขาดทุนยับยับนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็ไปลองหาเปิดกันดูได้นะครับ ก็ตามนี้เพื่อนๆ ใครที่ <coughs> อยากพิสูจน์ดวงตัวเองก็ลองดูครับแต่สำหรับผมคลิปนี้วันนี้ประมาณนี้นะครับไม่รู้อะไรดลใจให้มาเล่นหมายถึงว่าไอ้ตัวกิจกรรมนี้นะ ก็ฝากด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ฝันดีครับผมบ๊ายบายครับ